หลวงพ่อท่านให้เราฝึก ให้เข้าใจเรื่องฐาน เรื่องกรรมฐาน ให้จิตมีฐานนั่นน่ะ ถ้าจิตมันไม่มีไม่มีฐานมันไปไหนไม่ได้หรอกฮะ มันก็เวียนว่ายตายเกิดไปตามกรรมที่เราเห็นเห็นอยู่นั่นน่ะ เพราะปัจจุบันลงมาจากอดีตเนี่ย เราไปตามกรรมมาโอ้โหนับไม่ถ้วนนะ นับไม่ไหวนะ เราจะสังเกตมนุษย์ในยุคนี้เห็นไหมล่ะ ติดวัตถุอยู่นั่นน่ะ เกิดมาก็รับเศษกรรม ที่เขาทำทำมารับเศษกรรมนั่นน่ะ เศษกรรมแล้วก็ทำใหม่ ใครอยากทำอะไรก็ได้ตามสังคมที่เกิดนั่นแหละ พอตายไปก็ ไปตามกรรม ข้างบนมั่งข้างล่างมั่ง หมดแล้วก็มารับเศษกรรมในโลกมนุษย์นี่ใหม่แล้วก็ทำใหม่ มันก็เลยดีมั่ง บางชาติก็รวยมั่งใหญ่มั่งเล็กมั่ง เป็นสัตว์มั่ง เวียนไปก็เวียนมาอยู่อย่างเงี้ยนะ แต่ว่าชาตินี้ทนหน่อย ทนให้เข้าใจเรื่องฐานนะ ถ้าเข้าใจเรื่องฐานแล้วมันก็จะมันมันจะเวียนบน มันไม่เวียนล่างไง มันจะเวียนระหว่างมนุษย์ มนุษย์เทวดาหรือพรหม หรือมนุษย์ ไปมนุษย์ คือ คือตายแล้วเกิดนั่นนะมนุษย์ไปมนุษย์ หรือจะไปสวรรค์หรือจะไปพรหมมันก็ปิดอวัยภูมิมันแหละ ถ้าเราสังเกต แนวทางปฏิบัติหลวงพ่อเนี่ย เริ่มแต่โน่นแล้วกราบพระแล้ว เวลาเรานั่งคุกเข่ากราบพระแล้วก็มองภาพพระที่เราจะกราบนั่นแหละ จะไปวัดไหนที่บ้านเราก็ตาม เรามองสบายๆแล้วเราก็ถวายชีวิตทุกครั้งที่กราบ ช่วงที่กราบเราก็บันทึกภาพพระที่เรากราบนั่นนะ ทุกครั้งที่เรากราบนะ ไม่ใช่กราบพระแล้วไม่มองภาพภาพเลยไม่ใช่นะ เด็กทุกวันเนี่ยกราบมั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 บไม่รู้กราบอะไร บางคนบอกว่ากราบวัตถุ กราบอิฐกราบหินกราบปูนได้อะไร คิดผิดนะฮะ ผิดถนัดเลยนะ รูปเนี่ยรูปเนี่ย ที่เขาทำไว้เนี่ย คนโบราณเขาสร้างไว้นะรูปพุทธธรรมสังฆะ รูปเทวดาหรือพรหมเนี่ยมีรูปมีนามนะ ไม่ใช่ไม่มีนะ เกิดรูปก็เกิดนามนะ สืบต่อพลังงานไปเรื่อยๆนะ ตำแหน่งในโลกเหมือนกันนะในเทวโลกใน โลกวิญญาณนะตำแหน่งนะมันก็มาจากมนุษย์นี่แหละ มนุษย์เราเนี่ยเป็นตัวแปร คนที่ ไม่เกิดคือคนที่ตัด ตัดความรู้สึกทั้งดีหรือไม่ดีแล้วก็ไม่เกิด ถ้าเรายังเกิดอยู่เนี่ยมันต้องฝึกนะฮะ โดยเฉพาะการดำรงชีวิตในยุคนี้เนี่ย โอ้ลำบากครับ ลำบากมากแล้ว ลำบากสุดๆก็คือโรค เวลาเป็นนะมันจะทุกข์ จะเป็นกังวล เห็นคนมีทุกข์ไหม ทุกข์จริงๆนะคือคนเป็นโรคนะ โรคเบาหวานความดันหัวใจ โรคมะเร็งอะไรไหม นอนเป็นทุกข์ไปไหนก็เป็นทุกข์ เป็นความกังวล บุญไม่เข้านะ ตัดรอนของบุญตัวเองด้วย พอบุญตัวเองจะทำในอดีตก็ตัดเลยฮะ เพราะความกังวลมันตัดขึ้น ขึ้นของความ ที่เราบันทึกไว้ในอดีตอ่ะ ตัวรูปนามเราเนี่ยเป็นตัว บันทึกบันทึกกรรมในอดีต ไม่ใช่บันทึกลม บันทึกทุกลมหายใจก็ออกด้วยนะ ทั้งใหม่และเก่านะ ทั้งอารมณ์ใหม่ทั้งอารมณ์เก่านะ นี่คือธรรมชาติ ถ้าเราฝึกจริงๆนะ ไม่เข้าใจอะไรเลยกูให้เขาให้มาสวดก็สวดอย่างนั้นนะไม่ได้พิจารณาอะไรเลยไม่ใช่นะ ถ้าไม่พิจารณาอะไรเลยนะ อยู่ไม่ได้หรอกครับ ไม่มีเครื่องอยู่ ยังไงก็ไปดิ้น จิตมันดิ้นมันดิ้นเพราะอะไรอ่ะ เพราะมันไม่มีเครื่องอยู่ไง ใช่ไหม ถ้ามีเครื่องอยู่มันจะดิ้นหรือ แล้วเราก็ฝึกอ่ะ ทุกอย่างมันต้องฝึกอย่างนั้นน่ะมันเตรียมตัวเวียนว่ายตายเกิดนะ มันไม่ใช่น่ากลัวที่ไหน <laughs> น่ากลัวไม่สู้ โอ้ยกลัวก็ตายไม่กลัวก็ตาย ส่งตายลำบากหน่อยนะถ้าไม่ฝึกไว้อะ ถ้าฝึกไว้นี่โอ้ยเด็กๆตายเมื่อไหร่ก็ได้ อ้าว อยู่ทำไมอ่ะเรารู้แล้วเนี่ย ตายก็เกิดเลยก็ได้เข้าท้องเลยก็ได้ แต่เป็นเทวดาก็ได้เป็นพรหมก็ได้ แต่ต้องมีชีวิตอยู่เนี่ย ต้องทนหน่อยทนทำความดีในยุคนี้ พอยุควัตถุวัตถุเจริญมันไปทางวัตถุ มากแต่ละวันนะ ถ้าไปวัตถุมากกระแสวัตถุมันก็ไปเรื่อยๆอ่ะเหมือนนักธุรกิจอ่ะ เหมือนกันเลยนะ แต่คนไม่คิดอะไรเลยอ่ะ เหมือนที่เขาบอกอ่ะ รับราชการอ่ะเช้าก็ชามเย็นก็ชามนะ <laughs> ไม่ได้พิจารณา กรรมฐานเหมือนกันนะคล้ายๆกันมันต้องพิจารณานะ เพราะการเวียนว่ายตายเกิดมันไม่ใช่น่ากลัวอะไร คนที่รู้น่ะเขาไม่กลัวหรอก คนที่กลัวคือไม่รู้ ที่ท่านว่านั่นนะ จะให้ฝึกทำไมอ่ะ ทุกอย่างในโลกนี้มันไม่ได้ไม่ใช่ของใครเนี่ยอยากดีมีจนยังไงมันก็ปกติคือตายแล้วเกิด แล้วก็เอาไปไม่ได้ด้วย อย่าไปตกภูมินะท่านว่า ตกภูมินี่เห็นตกอยู่นั่นนะ ยุคนี้คนรวยๆเขาตกภูมิเยอะ ติดนะ ตายแล้วรู้รู้ไหมว่าไปไหน สมัยที่อยู่กับท่านท่านให้ดูนะ พวกนักการเมืองพวกที่เป็นใหญ่ในอดีตนะ โอ้โห ไปดีๆนะน้อย นอกนั้นลำบาก ลำบากทุกวิญญาณทุกคนนั่นแหละ แต่ตอนเป็นมนุษย์นะใหญ่นะ ไม่ใช่ใหญ่นานแค่ไหนช่วยชีวิตเขานะปลดเกษียณเขาก็เรียกลุงแล้วนะ อ๋อลุงลุงไปไหน ไม่ได้ละเวลาตายก็ไม่รู้ไปไหน ท่านให้ดูไงเมื่อก่อนนะเองดูตัวอย่างเนี่ยดู ท่านให้พิจารณาไงมันได้ฝึกฝึกทำไมท่านบอกเออ มันไม่ได้ยากเย็นอะไรฝึกกรรมฐานเนี่ย นั่งคิดนอนคิดตีลังกาคิด เองอยู่เฉยๆไม่ได้หรอกท่านบอกเองนั่งเฉยๆอยู่เฉยๆเอา ใครนั่งได้เอาไม่คิดอะไรเลยเอา ไม่มีทาง เดี๋ยวก็ไปแล้ว เคยนะหลวงตาเคยนั่งอ่ะ เขาบอกให้ตามดูจิต ตามดูจิตเนี่ยมันเป็นยังไงวะเราก็ตามมันนะคิดแล้วก็ตามไปคิดอะไรตามไปไม่นาน ตามไม่ทัน มันไปไหนไม่รู้ <laughs> ก็เลยขี้เกียจตาม ก็เลยไม่ตาม ก็เลยเอาจิตมาอยู่กับพระอยู่กับหลวงปู่ดีกว่า เพราะยังไงอยู่กับท่านเนี่ย คิดอะไรไม่ออก มันก็จะคิดออกอ่ะเพราะท่านมีข้อมูลอยู่แล้วไง ง่ายๆไม่ใช่ยากนะพูดถึง อยากให้เข้าใจไม่ใช่หรอกไหนๆก็กินนอนสวดมนต์นะ ไหนๆก็มาแล้วก็ไม่ได้ทำอะไร ที่เป็นถ้ำเป็นสาขาทุกสาขานะเขาไม่ทำอะไรเลย กินนอนสวดมนต์อย่างเดียวหยุดท่านมา หยุดหยุดอยู่สักชาติหนึ่ง อดอดทนไว้หน่อยอะ ทน ทนเปรี้ยวไว้กินหวานท่านว่างั้นอะ ประมาณนี้แหละ ถ้าใครทนได้นะ แก่เนี่ยเป็นผู้มีประโยชน์มากนะ เวลาแก่เนี่ย ไปที่ไหนก็โอ้โหไปแจก โคตรรวยนะคนฝึกกรรมฐานเนี่ยจริงๆหลวงตาเคยนั่งพิจารณา ไม่ต้องใช้ทรัพย์เลย เนี่ยฝึกสิบยี่สิบปีเนี่ย ทรัพย์มาเอง ก็คนมีบุญนะตุ ไปไหนก็สวดมนต์มั่งแผ่เมตตาโมทนาบุญบันทึกบุญพิจารณาไป ไปทางโลกก็กลับมาเนี่ยมาสวดมนต์นะมานึกถึงหลวงพ่อนึกถึงจักรพรรดิ พิจารณาไปจากวันเป็นเดือนจากเดือนเป็นปี บุญไหม บุญเข้าตลอดนะ เลี้ยงชีวิตได้เลยตุ ลองคิดดิ อายุห้าหกสิบเจ็ดสิบเนี่ยใครเห็นก็ได้บุญจากเราอ่ะ โอ้แจกบุญ ตลอดชีวิตอ่ะ บุญมาจากไหนอ่ะ มาจากโลกเนี่ย <laughs> มาจากบารมีหลวงพ่อมาจากบารมี โพธิสัตว์มามาจากบารมีผู้ที่สร้างนะ ผู้ที่เวียนว่ายตายเกิด <laughs> ผู้ที่ ผู้ที่ฝึกเตรียมตัวเกิดเตรียมตัวตาย ผู้ที่เป็นหน่อพุทธภูมิมั่งปัจเจกภูมิมั่ง อรหัตภูมิมั่งก็ไปจากมนุษย์ในตัว ง่ายๆไม่ใช่ยากอะไร ไปถามเลยครูบาอาจารย์ในอดีตทุกคนน่ะ ท่านก็นั่งหลับตาฝึกทั้งนั้นแหละ กว่าท่านจะดังกว่าท่านจะได้ประโยชน์เนี่ยบางคนบางองค์นะหกเจ็ดสิบปีแล้วเนี่ย โอ้ จะเอาอะไรนะท่านบอกเงินมาเป็นสายเลยอ่ะ ถ้าแจกบุญกูก็แจกบุญไป แจกทั้งรูปแจกทั้งนาม แจกรูปก็คือบุญ คือเงิน <laughs> คือทรัพย์ แจกนามก็คือความรู้สึกที่ดี เออ คิดออกไหมเนี่ยนั่งอยู่เนี่ย ถ้าคิดออกก็ทิ้งมาเลยทิ้งหมดในโลกนี้ไม่มีอะไรยุคนี้อย่าไปอยู่เลย มันกินนอนสวดมนต์ดีกว่าแต่ต้องทนนะ ไม่ใช่มาสวดมนต์ก็สวดนะถึงเวลาก็สวด พอไม่สวดกูก็ไปเล่นเกม <laughs> กูไปเล่นโน่นเล่นเนี่ย ท่านว่าให้ทน ให้ทนทำความดี ความดีมันอยู่ในโลกเนี่ยมันก็มาที่เราตลอดนั่นแหละ แล้วก็แจกไปที่ท่านบอก อย่างตู้นี่ ฝึกไปเถอะใครยังไงอย่าไปสนใจ แม่ชีมันจะอัดตีกันในเรื่องของมัน ที่แม่ชีลอยรู้เปล่า มีแม่ชีสามคนน่ะ กำลังหุงข้าวมาอยู่นะ หม้อข้าวเนี่ย พลั่วเลย ตีกันเย็บสิบกว่าเข็ม <laughs> เสร็จแล้วก็ต่างคนต่างแยกแม่ชีกันยิ้มเฉยเลย แม่ชีบอก <laughs> ประมาณนั้นแหละ มีประโยชน์นะพูดถึง มีประโยชน์มากไม่ใช่อะไรหรอกชาติเดียวนี่แหละประโยชน์มากเลยไปที่ไหนก็โอ้โหแจก แจกไม่อั้น รวยยิ่งกว่าเศรษฐีโลกอีก ก็ลองคิดว่าบุญในโลกเนี่ยมีเท่าไหร่อะตั้งแต่พระพุทธเจ้าองค์ปฐมมาองค์ปัจจุบันองค์ข้างหน้า มันอยู่ที่เราหมดเลย เออกำหนดมาก็มา นี่คิดง่ายเลยไม่ซับซ้อนเลย หลวงพ่อท่านอธิบายแบบ จะๆเลยอะ แต่ตอนทำนี่เลย <laughs> ใช่ไหมทุกมันยากตรงทำเนี่ยเพราะอะไรอ่ะ เพราะมันไม่ชิน มันไม่ชิน เดี๋ยวก็ดิ้นไปโน่นเดี๋ยวก็ดิ้นมาทางนี้มั่งอะไรใช่ไหมตุ๊ เดี๋ยวก็จะไปสัพเพโน่นมั่งเดี๋ยวจะไปส่งวิญญาณไม่รู้ว่าวิญญาณเป็นยังไง เขาบอกให้ไปก็ไปอย่างนั้นน่ะ <laughs> เรียนก็ยังไม่รู้เรื่องอะไรเลย โธ่ฐานก็ยังไม่มี ไม่ต้องรีบไปไหน เนี่ย เนี่ย ถนอมชีวิตไว้ ให้มันแก่ช้าๆหน่อยอย่าเพิ่งแก่เร็ว เอ้า บุญเข้านะ ความไม่ดีมันเข้าได้ไหม ไม่ได้ เอ้าบุญมีทั่วไปอะ นะโมพุทธายะพระพุทธทั้งห้าพระองค์ สี่องค์ก็ตรัสรู้ไปแล้วอ่ะเหลือองค์หนึ่งอ่ะยังเต็มเต็มเลยแล้วเยอะด้วยนะ มาที่เราเราแค่นะโมพุทธายะลองคิดดูเนี่ย โหนั่งนอนสวดมนต์ยืนเดินนั่งนอนกินข้าวอาบไม่ต้องไปทำอะไรเลย สมบอกเองไม่ต้องไปทำอะไรเลย ในอนาคตถ้าเอง มีโอกาสนะ เองทำเลยสถานที่ไว้ ให้มนุษย์ทั้งหลายเขามาฝึกอย่างน้อยๆร้อยคนได้สัก สองสามคนก็โอเคละจังหวะ เพราะไอ้สองสามคนมันก็จะ <laughs> เป็นประโยชน์ไป ไกลเลยเนาะใช่ไหมจุ ปัญหาอย่างเดียวนั่นแหละเราจะทนได้ไหม รอรอรับแจกเสื้อกันแล้วกันเดี๋ยวเขียนทนทำความดี <laughs> วันเกิดนะ นี่อธิบายชัดๆนะพูดถึง ในเรื่องจริงเลยนะ สมัยที่หลวงตาฝึกใหม่ๆก็ไม่รู้หรอก เฮ้ยหลวงพ่อสวดมนต์เนี่ยมันจะรวยได้ยังไง แล้ว แก่มานะ ใครจะเลี้ยงเรา เพราะตอนเป็นหนุ่มนะหนุ่มเนี่ยมีลูกก็ทิ้งมีเมียก็ทิ้งไง ทิ้งทุกคน <laughs> มันก็เลยเฮ้ยกูแก่มากูตายแน่นอนเลย ก็ยังคิดเลย ท่านบอกนี่แหละ เลี้ยงชีวิตนะ ชีวิตเองเนี่ยเลี้ยงอย่างดีเลยท่านบอกเนี่ย ไตรสรณาคมเนี่ยเลี้ยงเอง <laughs> ไม่ใช่เลี้ยงเองคนเดียวด้วยหรอกเองไปไหนเองก็เลี้ยงไปหมดแล้วแจกโอ้โห แจกไม่อั้น นอนแจกนั่งแจกตีลังกาแจกแจกจนตายว่าอันเถอะ แถมมีพวกเยอะ เยอะเพิ่มขึ้นทุกวันทุกลมหายใจเข้าออกแล้วไปไหนก็ ปัญหาอย่างเดียวล่ะ ทนได้ไหมเนี่ย ปัญหาเนี่ยติดโน่นไหมติดนี่ไหม ติดลูกไหมติดผัวไหมติดธุรกิจไหมติดเงินไหมอะไรไหม ไม่ได้สำคัญเลยนะ สิ่งสำคัญมนุษย์คืออะไรล่ะ อาหารนะ อาหารที่อยู่อาศัยเครื่องนุ่งห่มกันเอง จริงไหมตัวว่าเอา มหาศาลนะเนี่ยจับชายไข่พะโล้เนี่ยเขามีทุกวัน ใช่ไหมมีอาหารเสริมด้วย ผักลวกนะ น้ำพริกนะ ที่นี่ดีอาหารดีดีกว่าถ้ำอีกนะ ดีกว่าเยอะเลยเพราะผักเยอะ มะละกอนี่เยอะเลยอะไรก็ไม่รู้ <laughs> มีมะนงมะนาวโอ้โหสบาย ถ้าเป็นหลวงตาไม่กลับแล้วบ้านนะ มีผัวก็ทิ้งผัวแล้วมีลูกก็ทิ้งลูกนะ มีสมบัติพระสถานก็จะขายให้หมดเลยไม่อยู่เนี่ย <laughs> ไม่ใช่ขายแล้วไปมีใหม่นะ <laughs> ไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่นะ ตั้งสัจจะอธิษฐานไว้ ถ้า <laughs> จะศึกษาในศาสตร์หลวงพ่อเนี่ยจะอยู่ในบุญตลอดชีวิต อาจารย์ทุกวัน ตลอดชีวิตทุกวัน เช้าอาจารย์ทุกวัน เย็นพิจารณาทุกวัน โอ้ย ไม่กี่ปีก็รู้หรอกใช่ไหมจุเออทนหน่อยก็แล้วกัน รับไม่อั้นใช่ไหม รับไม่อั้นนะฮะ เอามีอะไรถามจุ นี่นี่ชัดๆเลยนะในวันนี้พูดชัดๆเลย ถ้าไม่รู้ก็ไม่รู้จะว่าไงแล้วล่ะ
ฮัลโหลสวัสดีครับ อ่าเมื่อกี้หลวงตาพูดถึงเรื่องการทิ้งนะครับ เขาถามว่าจะทำอย่างไรให้มีความกล้าในการที่จะตัดสินใจทิ้งแบบที่หลวงตาบอกนะครับ
เออเนี่ยถามดีมากเลย
มันก็กล้ากลัวๆอยู่เนี่ย
ทิ้งกันหมดละเชื่อเหอะ มีใครอยู่กับเราตลอดชีวิตไหม ไม่เขาก็เราตายก่อนใครไม่รู้ตายก่อนแล้วทิ้งไหม
อืม
เราก็ทิ้งก่อนทิ้งที่
ชิงทิ้งก่อนนะครับ
เออทิ้งทิ้งก่อนเลยไหม อ้าวเผื่อมันตายก่อนล่ะ
อ๋อ
เออแล้วกูจะอยู่กับใครอ่ะ
ครับ
ถ้าไม่ฝึก <laughs> ใช่ไหมเออมันจะไปไหนก็ช่างมึงกูทิ้งก่อนละ
ทิ้งก่อนเพื่อมาเป็นประโยชน์ในวันข้างหน้า
ถูก
เราก็กลับไปช่วยเหลือเขาใหม่
ถ้าเข้าใจเรื่องประโยชน์จริงๆในศาสตร์หลวงพ่อนะ
ครับ
หลวงตาเป็นแบบอย่างเลยทิ้งอยู่ลูกเดียวเลย ทิ้งทิ้งหมดแล้ว รองเท้ายังไม่ใส่เลยตุ๊ บวชครั้งแรกไม่ใส่รองเท้านะ ไปเดินแถวเชียงใหม่ต้องซื้อ เพราะเราใส่รองเท้ามาตั้งนานแล้ว
อ๋อครับ
โหมันไปไม่ได้ในป่าจุ
อืม
เราต้องไปซื้อรองเท้า เพราะความไม่รู้ไง ไปลาหลวงพ่อหลวงพ่อก็ท่านเอ้ย มีรองเท้าอยู่เองเอารองเท้าไปดิ
อืม
เขามีคนมาถวายท่านเยอะเลยรองเท้าบอกผมไม่ใส่ครับหลวงพ่อท่านก็ยิ้มยิ้ม
ครับ
ท่านคงบอกว่าเออมึงไปเดี๋ยวมึงต้องซื้อแน่นอนนะ ถวายอะไรถุงหนึ่งแล้วก็เงินอีกห้าร้อย หลวงพ่อในเวลาท่านนะ
ครับ
บอกผมจะไปทางเหนือ จะไปหาถ้ำ
อ๋อ
ประมาณนั้นแหละ
ครับ หลวงตาครับเรื่องของความเด็ดเดี่ยวกับความกล้าหาญเนี่ยครับมันต้องฝึกยังไงให้ตัวนี้มันเพิ่มขึ้น
มันก็ต้อง ฝึกนะ มันก็ต้องฝึก
อืม
ถ้าเราเป็นคนโลเลโลเลโลเลมันก็โลเลอยู่งั้นน่ะ
ครับ
ทานก็ไม่เอา ไม่เป็นไรละฐานไม่เอาขี้เถ้ามันยังเอาบางคนนะ อย่าว่าแต่ฐานนะขี้เถ้ายังไม่เอา ทนทนให้ทน
ครับ
ค่อยๆทำไปอธิษฐานทุกวันดิ
อธิษฐานทุกวัน
อธิษฐานทุกวันพิจารณาทุกวัน
ครับ
แล้วมันก็จะมีขึ้นลูกเล่นอะไรหลายๆอย่างเข้ามาเรื่อยๆ มันทำให้เราลืมพวกนี้
อืม การอธิษฐานหมายถึงว่าการที่เราคล้ายๆกับว่าเราตั้งเป้าหมาย
ใช่
ถ้าไม่อธิษฐานเหมือนตอนนี้ชีวิตเราลอยๆอยู่อะไรเงี้ย
ใช่ อธิษฐานทุกวัน
ครับ
จะส่งอารมณ์ให้ดีทั้งวัน
อืม
จะอยู่ในฐานกรรมฐานทั้งวัน
ครับ
ตอนเย็นๆก่อนนอนเนี่ยเราก็ฝึกแล้วก็นอนแล้วก็พิจารณา อารมณ์มันไม่ดีเรื่องอะไรทั้งวันนั่นแหละ เช้ายันเย็น
ครับ
เช้าก็อธิษฐานใหม่อย่าลืมนะ
อืม
ถ้าขี้เกียจลูกก็นอนพิจารณานั่นนอนอธิษฐานก็ได้ก็ไม่ว่าหรอก
อ่าญาติธรรมถามว่าเวลาที่ไปวัดอย่างเงี้ยครับหลวงตาจะทำอย่างไรให้เราได้บุญมากที่สุดของการที่เราไปวัดแต่ละวัดเนี่ยครับ
ไม่ยากหรอกเห็นวัดกับโมทนาสาธุผู้ที่สร้างวัดเนี่ยตั้งแต่อดีตปัจจุบันอนาคต กินไปดอกนึงละ
อ่าหนึ่งแล้ว
เออ
ครับ
เข้าไปในวัด มันก็ต้องไปกราบพระใช่ไหมล่ะเออ
ครับ
นั่งคุกเข่ามองภาพของพระจำกำหนดให้หลวงพ่อหลวงพ่อ น้อมกำลังจักรพรรดิปรับ
เพิ่มกำลัง
เป็นคลื่นเดียวกันกับ
อ๋อ
จักรพรรดิเป็นคลื่นเดียวกันกับหลวงพ่อเป็นคลื่นเดียวกันกับ
กระแสเดียวกัน ที่พวกเราสร้าง
ของข้าพเจ้าที่
ครับ
ไปอธิษฐานหรือไปกราบหรือไปสร้างนะไว้เป็นคลื่นเดียวกันหมดเลย
ครับ
อัญเชิญเทพพรหมแถวนั้นอ่ะผู้ที่เกี่ยวข้องกับวัดเนี่ยมาสวดมนต์ด้วยกัน
อ๋อ
เออ นะสวดมนต์ด้วยกัน
สอง
โมทนาบุญนะให้เขามาโมทนาบุญกับเราด้วย
อืม ครับ
เราก็โมทนาบุญกับเขาอีก
อืม
ใช่ไหม แล้วก็ช่วยเหลือเกื้อกูลในการเวียนว่ายตายเกิดนะกา ใคร ใครไม่เกิดก่อนก็สาธุด้วย
โอ
ใคร้ยังเกิดอยู่ก็ โมทนาสาธุ
ครับ
แล้วก็ถวายชีวิตแล้วก็สวดไปดิ
อ๋อ
ตั้ง กระแสเดียวกันจักรพรรดิไตรสรณาคมเวลาใครสวดมนต์ เวลาใครอธิษฐานกันมาเนี่ยนามรูปลักษณ์ที่ข้าพเจ้า อธิษฐานแล้วก็แผ่ไปให้โลกวิญญาณแถวเนี้ย
อืม
แค่นี้ก็คุ้มหมดแล้วละทุ ใช้เวลาสักประมาณสามสิบนาที
ครับ
ถ้าสามจบก็
โอ้โหถ้าพิจาร
กลัวจะกำหนดกลัวจะ นั่นก็
ครับ
ใช้เวลาหน่อย ท่านบอกไม่ต้องรีบหรอกเวลากราบพระนะ กราบให้มันเป็นประโยชน์จริงๆเวลานั่งปั๊บมองปุ๊บนะถวายชีวิตเนี่ยเรามองบ่อยๆเนี่ยมันจะมีความรู้สึก
อืม
ในอนาคต
ครับ
ไม่ต้องไปบังคับมันหรอกมันทำเอง
อืม
ทำเองโดยอัตโนมัติแล้วเพิ่มขึ้นทุก ทุกครั้ง เพิ่มขึ้นทุกคลื่น เพิ่ม ไปตามคลื่นแถวๆนั้น
อืมมันจะรู้เองแล้วต้องทำเอง
อ่า
อืม
มันอธิบายยาก
ครับ
บางทีมันไม่สวดหรอกมันแปล บางทีมันพิจารณาเองเวลาไปไหนมาไหนอะไรพวกเนี้ย
อืม ครับ อืม
มันทำแล้วมันจะทำตลอดชีวิต แต่มันยากตรงใหม่นี่นะตรงใหม่ตรงฐานเนี้ย มันต้องค่อยๆทำไง
ครับ
ถ้ามันชินแล้วเนี่ยโอ้ตาหูจมูกลิ้นกายรูปรสกลิ่นเสียงมันก็เป็นบุญไปแล้วไง ดูที่หน้าตาก็รู้ทุก ถ้าคนทำประโยชน์นะ
ดูที่หน้าตา ครับ
หน้ามันจะอ่อนๆนะประมาณนะ
อืมหน้าไม่ค่อยแข็งนะ
อ่อนลง หน้ามันนิ่มๆ มีคนรู้จักในอดีตหรือเป็นเคยเกี่ยวข้องเกี่ยวพันเขาเนี่ย เขามีความรู้สึกเลยนะ
มีความรู้สึกเลยครับ
ใช่ พ่อที่สารผู้ที่เกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับข้าพเจ้าในอดีตนู้นถึงปัจจุบันเนี่ย ช่วยเหลือเกื้อกูลในการเวียนว่ายตายเกิดรีบมาเร็วๆก่อนที่จะตาย
อืม
ก่อนที่จะไม่มีชีวิต
ครับ
เดี๋ยวมันดึงมาเอง
ใครเป็นคนดึงมาให้เราครับหลวงตา
กรรมไงทุก กระแสของกรรม
ที่เกี่ยวข้องกัน
เวลาเรานึกมันไปหมดนะฮะ
คือกรรมที่ไม่ดีมันก็ดึงแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราอธิษฐานกรรมดีกรรมดีมันก็ดึงกันมา
ถูกฮะ
อ๋อ
คลื่นแต่ละคลื่นเนี่ย มันดึงหากันอยู่แล้วฮะ โลหะทุกอย่างดึงเข้าหากันหมดแล้ว พลังงาน
ครับ
เหมือนกันเนี่ยไปหากันหมด
คนที่เหมือนกัน
ถูก
ก็มาหากัน
ทุกไปจังหวัดไหนก็ตามเถอะ ไปถามแท็กซี่หรือไปถามสามล้อนั่นน่ะมันจะบอกหมดแหละอยู่ตรงไหนอะไรเป็นอะไรใช่ไหมล่ะ
ครับ
เออ
อืม
เหมือนกันอย่างนี้ลักษณะนั้นนะ